ผิดไหมถ้าใจมันยังรัก
สนับสนุนโดยใหม่เปาวินวอชลิควิด
ทั้งทั้งที่รู้ว่า
ไวตามิลดับเบิลแบล็ก
ห้ามใจ
ร้านอาหารญี่ปุ่นยาโยอิ
ที่ไหน ไม่ว่ารักนี้
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สี่โพธิ์ดำ
และไพ่ใบพิเศษของเราในวันนี้นะคะ ก็คือซุปตาขวัญใจแก้มเองค่ะ
โอ้ยขวัญใจผมด้วย
ขวัญใจเขาด้วย
ขอบคุณมากครับที่ให้เกียรติผมในค่ำคืนนี้นะครับ ผมก็มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับ มาฝากไม่ห้ามกันสักคำ
ไม่ห้ามด้วย
ไม่ใช่
เอาให้พอใจ
คุณ
ผมก็เล่นของผมไปคนเดียว
ไม่ใช่ พี่
ครับผมอยากเจอแล้วครับ
อยากเจอใช่ไหมไพ่ใบพิเศษของเราในค่ำคืนนี้นั่นคือ คุณจักรจักรเทพพงศธร
ไม่ใช่นิยาย ไม่ใช่ละคร ที่ฉันมองเห็นอยู่นี้ ที่แท้มันคือความจริง คือคนสองคน ที่บอกรักกัน และคนในนั้น หนึ่งคนคือคนที่ฉัน รักหมดหัวใจ สิ่งที่เธอแสดงทุกๆถ้อยคำเหมือนเธอนั้นพูดกับฉัน แต่ผู้ชายคนนั้นมันไม่ใช่ฉัน ฉันเหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงจะยืนจะลุกจะเดินไป ฉันเหมือนคนกำลังจะตายจะขาดอากาศจะหายใจ ฉันเหมือนคนที่โดนเธอแทงข้างหลังแล้วมันทะลุถึงหัวใจ เธอจะให้ฉันมีชีวิตต่อไปอย่างไร ไม่มี อีกแล้ว กับเธอไม่มีเหลือสักอย่าง อยากตาย
สักที
กลับบ้านค่ะ
สวัสดีครับคุณจ๊ะคุณตอง
ขับรถดีๆนะคะ
สวัสดีนะครับ
บ๊ายบายค่ะขับรถดีๆค่ะ อุ้ยจัก เฮ้ย
ฉันจะลืมโรสให้ได้ ต่อไปเนี้ย ฉันจะไม่ยุ่งกับโรสอีกฉันสาบานฉันจะลบเขาออกจากใจ ลบออกจากทุกความทรงจำ ผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้ใจร้ายอ่ะ ฉันจะไม่ยอมให้เขาหลอกฉันซ้ำๆแบบนี้อีกแล้ว พอกันที
จัก อย่าหลอกตัวเองเลย
ฉันไม่ได้หลอกนะ ฉันแค่ทนให้เขาทำร้ายฉันต่อไปไม่ได้อีกแล้ว
ฉันถามจริงๆเหอะ เธอเลิกรักเขาได้จริงๆเหรอ นี่จักรอด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวรอด้วย จัก มาที่นี่ทำไมอ่ะ
ตอง ฉันนั่งแท็กซี่กลับบ้านไปก่อนนะ
ฮะ
ขอโทษนะ ฉันมีธุระต้องคุยกับโรสนิดนึง เดี๋ยวฉันตามกลับไป
จัก จักเดี๋ยวก่อนจัก จัก ไอ้จักเดี๋ยวก่อนจัก เดี๋ยวก่อนนี่ นี่หยุด อย่าไปเลย ฉันไม่อยากให้เธอเสียฟอร์มอ่ะ
เสียฟอร์ม
เอางี้ เดี๋ยวฉันจัดการเองยายโรสบ้านั่นน่ะเป็นเพื่อนฉัน เดี๋ยวฉันจะจับมันมาจิกหัวแล้วก็คลี่คลี่คลี่ไปมา มันจะได้หยุดทำร้ายเธอไงดีไหม
อะไรนะ
หรือว่า จะจับมันมาหักแขนหักขา มันจะได้ไม่ไปเที่ยวเจ้าชู้ที่ไหนอีกไง พอกันทีฉันปล่อยให้มันลอยนวลเที่ยวหักอกผู้ชายมันนานเกินไปละ ฉันต้องจัดการบอกมันว่าสิ่งที่มันทำอยู่ในเลวร้ายแค่ไหนรออยู่ตรงนี้นะแป๊บนึง
นี่อย่าทำอะไรบ้าๆนะเธอไม่มีสิทธิ์แตะต้องโรสแม้แต่ปลายผม
ฮะ
มันไม่ใช่ความผิดเขาซะหน่อย เขาเคยเตือนฉันแล้วว่าอย่ายุ่งกับเขา แต่ฉันมันบ้าเอง
จัก
ขอบคุณมากนะคะที่มาส่ง
ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
โรส
เฮ้ยแจ็คอย่าแจ็คแจ็คแจ็ค
ไอเราก็นึกว่าใคร ที่แท้นักร้องขวัญใจวัยรุ่นนี่เอง ไม่ทราบว่ามีธุระอะไรแถวนี้เหรอครับ
ถ้าคุณจัดการเรื่องไอ้หมอนี่เรียบร้อยแล้ว กลับมาหาผมนะโรส
พูดอะไรวะ
หรือว่าถ้าหาวิธีเลิกกับมันดีๆไม่ได้ บอกผม เดี๋ยวผมไล่มันไปเอง
ไอ้นี่นี่
เฮ้ยนี่ปล่อยนะ
บางทีฉันอาจจะทำแบบนั้นนะ แต่คงต้องขอเวลาหน่อย เพราะฉันเพิ่งคบกันได้อาทิตย์เดียวเอง
ทำไมพูดแบบนี้อะโรส
ก็ได้ งั้นผมจะรอ สักเดือนหนึ่งเนี่ย นานไปไหม
จักรเทพไอ้ชั่ว
เฮ้ย แจ็ค แจ็ค
เป็นไงบ้างอะ
ไปลงไป
โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ย
เจ็บตรงไหนเปล่าอะ
อย่ายุ่งไป
เฮ้ย
นี่ นี่ปล่อยนะนี่ปล่อยปล่อยฉันบอกให้ปล่อยไง
โอ้ย
โอ๊ย
ตอง ตองเป็นไงบ้าง
โอ๊ย
ตอง
ไอ้หน้าตัวเมีย
เป็นไงบ้าง
ตอง ตอง ตองเป็นไงบ้างอะ ตอง ค่อยๆนะ เจ็บไหมอะ กลับบ้านดีกว่า
ปล่อย ฉันเดินเองได้ปล่อย
อย่าทำแบบนี้อีก ฉันดูแลตัวเองได้ ฉันเป็นห่วงเธอนะ
ดูละครดีมีรางวัลลุ้นรับสร้อยคอทองคำหนัก ห้าสิบ สตางค์แจกเดือนละ สิบ รางวัลประกาศผู้โชคดีในรายการวันบันเทิงเที่ยงทุกวันที่ สิบห้า ของเดือนกดสมัครดอกจันสี่เจ็ดหนึ่งดอกจันหนึ่งหนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกหรือพิมพ์ อาร์ ส่งมาที่ สี่สองสี่ สองเก้าเจ็ดสาม
ผิดไหมถ้าใจมันยังรัก
สนับสนุนโดย Clean and Clear Foaming Facial Wash ใหม่ Mazda สอง Sky Active ไอศครีม Nestle Eskimo Panda
ไม่ว่ารักนี้ไม่มีค่าใด
ทีหลังทำแบบนี้อีกนะ เรื่องชกต่อยเป็นเรื่องของผู้ชายผู้หญิงไม่เกี่ยว
ไม่เป็นไรหรอกนาไม่เจ็บซะหน่อย
ไม่เจ็บบ้าเลย ดูหน้าสิเป็นแผลช้ำขนาดเนี้ย แผลเก่าเพิ่งจะหายแผลใหม่มาอีกแล้ว เธอคิดว่าเธอเป็นคนเหล็กหรือไงวิ่งเข้ามาแบบนั้นน่ะ หรือว่าอยากเป็นตำรวจหญิง
ก็บอกไม่เจ็บก็คือไม่เจ็บ
ไม่เจ็บใช่ไหม งั้นลงไปเลย หารถเมล์กลับบ้านเองด้วย
โอ๊ยเจ็บ เจ็บมากเลยเนี่ยเจ็บจะตายอยู่แล้วเนี่ยโอ๊ย โอ๊ย
ฉันไม่รู้ทำไงกับเธอแล้วนะ ตอง ฟังฉันนะ อย่าทำแบบนี้อีก ฉันดูแลตัวเองได้ ฉันเป็นห่วงเธอนะ เข้าใจไหม
Together Forever อยู่ด้วยกันตลอดไป มันคืออะไรอะ แล้วเธอคนนั้นเป็นใครกันแน่
ผมได้รับการยืนยันจากสถานอุปการะเด็กกำพร้า ว่าคุณกับคุณพรพันธ์ เป็นพี่น้องฝาแฝดกันแน่นอนครับ
ฝาแฝด
คุณกับคุณพรพันธ์เนี่ย มีสร้อยแล้วก็แหวนติดตัวมาตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่ถูกส่งไปที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า มีแต่คุณคนเดียวเท่านั้นที่ถูกผู้ปกครองชาวออสเตรเลียขอรับไปเลี้ยงดู
กลับไปนะโรส ถ้าเกิดคุณอยู่กับผมเนี่ย ผมจะดูแลคุณทุกอย่าง
น้าคนนี้ไงที่มีสร้อยเหมือนกับแม่
ตาเหมือนแม่นะโตเป็นหนุ่มขึ้นมากนะ
ผมอยากจะถามถึงผู้ชายคนที่เขามาออกรายการ
ทำไมเหรอคะ
เขาไม่ใช่ลูกชายของดิฉันแล้วค่ะ
ดูแลมันให้ดีๆด้วย ไม่อย่างนั้นจะหาว่าฉันไม่เตือนนะ
ทำไมเขาถึงต้องทิ้งพวกเราสองคนด้วย ทำไม ลุงช่วยพาผมไปหาแม่ผมหน่อยได้ไหม
มันคงถึงเวลาแล้วล่ะ
เพียงพรุ่งนี้เธอตื่นมามองไปไม่เจอเธอ แค่นึกก็ทำให้เพลอ หวั่นและไว้ในใจ